ด้านเต๋าเศรษฐพงศ์ก็ออกปากว่าโดนอาถรรพ์เบญจเพสเล่นงานซะแล้วค่ะ หลังรถเพิ่งถูกชนก่อนจะตามด้วยเหตุการณ์ระทึก โดนโจรทุบกระจกรถฉกของไปอย่างลอยนวลเมื่อเดือนก่อนทำให้คุณพ่อออกคำสั่งห้ามขับรถและขอให้น้องชายมาทำหน้าที่สารถีแทน ขณะที่ตัวหนุ่มเต๋าเองก็เร่งทำบุญสะเดาะเคราะห์เพื่อความสบายใจค่ะ
ทำบุญเสร็จปุ๊บก็ จอดรถติดไฟแดง โดนชนท้ายรถตู้มาชนท้ายรถอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยแรงจริงๆจริงๆแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อมาก่อนนะแต่ว่าพอเขาพูดเนี่ยเขาก็ เราก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอเกิดเรื่องขึ้นแบบก็เออเริ่มกลับมาคิดๆแล้วว่าเออเพราะอาจจะเพราะว่ายี่สิบห้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครอบครัวเป็นห่วงครับก็ตอนนี้ให้น้องชายมาขับรถให้ฮะ ก็ให้น้องชายมาขับรถให้แล้วก็พาไปกองถ่ายพาไปงานอะไรเงี้ยครับผมก็ให้ที่บ้านขับรถให้บางทีก็พ่อให้ขับให้อะไรเงี้ยเวลาเราขับไปไหนไกลๆครับผม
โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตามตัวคนร้ายที่ทุบรถของหนุ่มเต๋าแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆค่ะ